แดน โยสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ การ์ดสุ่มกล่องอีกแล้วนะครับ เขาก็เพิ่งทำการมาส่งให้เรานั่นเองนะ วันนี้ครับผม เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มของเราอีกแล้วนะ การ์ดเกมของถังซานนะครับ ก็เป็นคลาสสิกรุ่นที่ 5 อีกแล้วนะครับผม เรียกได้ว่าผมยังไม่เจอคนนี้เลยอะนะ โอเค เผื่อว่าวันนี้เราอาจจะเจอสักใบ2ใบนะครับ ผมก็อาจจะสั่งอีกนะครับ แต่ว่าผมดูแล้วนี่ผมน่าจะไม่สั่งแหละ ไม่สั่งเพิ่มแล้วนะครับ วันหลังก็อาจจะหาแบบว่าเป็นคลิปอื่นมาลงเอาแล้วกันนะ เนื่องจากว่า คนเปลี่ยนบ่อปลาเรายังไม่ออกสักทีนะครับ นี่เลย ไป แกะยากอีกแล้ว โอ๊ย พัง พัง ทั้งสี่พัง โอ้โห กว่าจะเปิดได้ โอ้โห มาครับผมทุกคน รอบนี้ครับ สิ่งที่ผมได้มาก็คือ นี่เลย ฟึบ นะ ใบรับรองที่ 27 นะครับผม โอเค ใส่ไว้ในนี้แหละ ไม่เป็นไร โอเคนะครับ เราก็ตัดเสร็จเรียบร้อยนะ ที่เหลือก็แค่สุ่มครับผม มาครับ เปิดฉากที่ซองแรกของเรานะ มั่นใจเลยว่า ผมจะต้องดวงดีในครั้งนี้แน่นอน ป๊าบ นี่ โอ้โห โอ้โห มันมาแล้วครับ ปึ๊บ เอา เฮ้ย SR นะครับ S S R ไม่ใช่ S S เริ่มลวนนะครับ มาแรกก็ลวนเลย เพราะเห็นมันขึ้นมา2ตัวนะ แต่อาจจะไม่ใช่นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจ เอา โอ้โห คุณหลอกดาว โอ้โห จบแล้ว โอ้โห จบแล้ว อย่างนี้จบแล้วนะครับ โอ้โห เปิดมาซองแรกโดนหลอกครับผม คนขายแม่งเอาขึ้นมาไว้ข้างบนนะ ปกติมันก็จะ ถ้าผมเปิดใช่ไหม มันก็จะเป็นการ์ดอย่างนี้หมดเลย และถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย ผมมั่นใจว่ามันอาจจะเป็นการ์ด SSR ไง โอ้โห โดนต้มครั้งใหญ่ครับทุกคน มาปุ๊บก็โดนต้มเลยครับ โอ้โห โคตรเศร้า ช่างมันนะครับ ครั้งแรกนะ ผมก็โดนต้มไปเรียบร้อยนะครับ โอเค เศร้าว่ะ แหม เปิดมานึกว่า นี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ดู เห็นไหม เวลาผมดึง ปั๊บ SR ครับ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว <laughs> โอ้โห โดนต้มอีกแล้ว แน่เลย ก็โดนต้มอีกแล้ว <laughs> ซูมา 2ใบด้วย 2ใบด้วยนะครับ <laughs> อ้าว <laughs> โอ้โห โดนแกง แกงยกใหญ่เลยครับ มา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ซองต่อไปจะต้องได้แน่นอน นี่ เฮ้ย ซองต่อไปก็มา <laughs> แต่ผมเปิดบนดีกว่านะครับ ดูแล้วนี่ โอ้โห เหมือนโดนแกง ยังไงไม่รู้ แม่งเอ้ย พัมบอก แม่งเอ้ย มึงเป็นคนดี นี่ อ่ะ ต่อเลย 3ซองแรกก็โดนแกงเลยครับ นี่ซองที่4ก็โดนแกงครับผม ปั๊บ <laughs> ปั๊บ โดนแกงเรียบร้อย ปั๊บ นี่ซองครับผม แต่ว่าผมโดนแกง ทุกคน ผมโดนแกง ซองนี้ซองนักต้มตุ๋นนะครับ ดูมันทำ ซองนี้ก็แกง ปึ๊บเอ้ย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 ไอ้ซองนี้ไม่แกงซองนี้ไม่แกงทุกคน นี่เจ้าทะเลครับผมมาน้ำฮะ เอ้ยเอาว่ามีลุ้นแล้วนะครับ นี่สวยอยู่นะ การ์ดค่อนข้างจะ เฟี้ยวนะครับ เก็บไว้คนละที่แล้วกัน โอเคต่อไปก็แกงผมเช่นเคยนะครับ อ๋อมันก็จะแบบว่ามี3ใบนะครับ เปลี่ยนจากนั้นมาเป็น3ใบแทนนะ โดนแกงอีกแล้ว ฟึบ SR ครับผมธรรมดา นี่ก็ปกติเลยนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ นอกจากจะโดนแกง ปึ๊บ โดนแกงอีกแล้ว นี่ <laughs> แหม นี่ครับ เอาเป็นว่าเราจะเปิดจังซี่แล้วกันเนาะ ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับผมไป ต่อเลยครับนี่การ์ด R ครับผม หมาของจิ้นนะครับหมาของจิ้นนะครับผม3ใบหรือเปล่า2ใบนะครับก็เป็นการ์ดโดนแกง ต่อมาครับผมเปิดขึ้นเลยก็เป็น การ์ดธรรมดานะครับแล้วก็ปั๊บ ออสการ์ครับผม SSR นะครับ ซองต่อไปเลยนะ ไหนๆก็โดนแกงแล้วนะครับปล่อยมันแกงต่อไป โอเคไม่มีครับ ปึ๊บ ไม่มีครับผมปั๊บ เป็น อาจารย์นะครับผมอาจารย์ของถังซานอีกแล้วแล้วก็อันนี้อยู่ด้านขวาตัวนี้ผมเก็บนะครับผมตัวนี้ผมเก็บแล้วนะเพราะว่าแบบตัวอื่นเขาก็อยู่ด้านซ้ายกันหมดนะครับพี่แกมาแบบ แนวแบบว่าแหวกแนวแหวกแนวก็แหวกไป ครับโดนแกงอีกแล้วนะครับ ปึ๊บนี่ถังซานแล้วก็ ผู้ร่วมในถังซานนะครับแล้วก็1ใน4สำนักทั่ง ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับไม่รู้ใช่หรือเปล่า มาครับผมอยากแกงก็แกงเอ้า ซองนี้ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห UR ครับผม ของ ฮูเลียน่า ก็ลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขออนุญาตปิดคลิปเลยละกัน <laughs> ไม่ได้นะครับเราต้องสุ่มให้จบนะ เฮ้ยโอ้โห นี่เลยโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยต่อมาครับผม ปั๊บก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ แล้วก็หมดแล้วนะ ก็เป็นการ์ดปกติแล้วนะครับโอ้โหยิ้มเลยครับทีนี้นี่ยิ้มเลยนะครับ แม่ มาดูต่อไปครับผมโดนแกงอีกแล้วนะนี่เลย ต่อมาก็แกงผมอีกแล้วนี่เลย ถังซานนะครับผม SR ครับตอนหน้าบุดหน้าเปรี้ยวซะด้วยนะดูพี่แกไปโกรธอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกัน นะอย่าโกรธเลยนะยิ้มให้กว้างนะครับยิ้มให้กว้างไว้ ต่อไปครับผม ดูกันต่อเลยนะ นี่โดนแกงเช่นเคยครับไม่ต้องสงสัย เก็บซองแป๊บ ชึบ ปั๊บ มาหงจุ้นนะครับผมจะเรียกชื่อมันย่อว่าอะไรเนี่ย หงจุ้นเนาะ มาครับเปิดต่อไป ปึ๊บ แกงเช่นเคย การ์ด ตัวสำรองทั้งนั้นนะครับนี่ ตัวประกอบครับผมแล้วก็ เป็น ปู่ของหลงหลงนะครับ ต่อมา ปึ๊บ การ์ดโดนแกงนะครับ โอเค3 2ป๊าบเปิดขึ้นมา เป็นตัวหลักทั้งหมดนะครับ ไม่ขานชื่อแล้วกัน อันนี้ก็ ปกตินะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงปกตินะครับ ไหนดูสิ การ์ดโดนแกงอีกแล้วครับ ขยันเกะ มา กล่องนี้นี่แกงผม สุดๆจริงๆเป็นหนึ่งใน ผู้นำโรงเรียนนะครับหนึ่งไม่ใช่หนึ่งในผู้นำโรงเรียน หนึ่งในตัวเด่นของโรงเรียนนะครับทุกคน มาครับซองต่อไป ปึ๊บ SSR ครับผม เป็น อะไรเจียงเจียงนี่แหละนะครับเป็นนกกระเรียง คอยาว <laughs> ไม่ใช่นะ อันนี้ตั้งให้เองนะครับ โอเคเอาเป็นว่าพี่แก เป็นหนึ่งในสมาชิกนะครับ ของ ถังซานปัจจุบันนะครับ จูชิงครับผมลงครับ มู่ไปครับผม มาครับต่อเลยดีกว่าเผื่อผมอาจจะได้การ์ดแบบ SP อะไรอย่างเงี้ย ก็ลุ้นอยู่นะครับ เหมือน ผมจะไปเจอกับการ์ด ที่เรียกได้ว่า มาอีกแล้วครับเป็น การ์ด rare ของ ถังซานอีกแล้วนะ ประเด็นก็คือว่า มันแปลกจากทุกครั้งที่ผมเคยเจอนะครับก็คือผมยังไม่เคยเจอมันนั่นแหละ นะแต่ว่ามันค่อนข้างจะแปลก มัน เขียนตัวหนังสือ มันไม่ใช่พวก SR SP หรือ SSP อะไรนะครับมันคือ TSR นะครับผมก็เพิ่งรู้นะทุกคน ว่ามันมี TSR ซะด้วยนะ มันเริ่มจะแบบว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะผมเริ่มยังไม่รู้ละอันไหนแรอันไหนไม่แรนะ ปกติผมนับการ์ดแรก็มีตั้งแต่ SSR ขึ้นไปนี่คือแรทุกอันนะครับ แต่แรระดับไหนนะ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวประกอบครับผม แล้วก็ อันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ไม่มีอะไรเลย ตัวเด่นในโรงเรียนนะครับ ชื่อไม่ต้องนะครับ จำไม่ได้ ไปเลย ปุ๊บ ถังซาน โอ้โห เกือบจะถังซานทั้งหมดเลยนะ แล้วก็เป็นออสการ์อีกแล้วครับ อันนี้ก็หน้าบุดหน้าเบี้ยวนะ ต่อเลยดีกว่า ปึ๊บ ถ้าผมมีปืนสักกระบอก ผมจะยิงเครื่องบินให้ร่วงนะครับ รำคาญมากเลย โอเค ปั๊บ มา การ์ด SR นะครับ เดี๋ยวให้ดูตอนท้ายแล้วกันนะครับผม นี่ก็ปกติครับผม ถ้าไม่ปกติก็คือมันมีการ์ด SSR โผล่มาหลายใบนั่นแหละครับ ปึ๊บ นี่พ่อของหลงหลงนะครับ SR นะ เหมือนว่าครั้งที่แล้วที่ผมได้เหมือนรูปมันจะไม่เหมือนตัวนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคน ถังซานครับ จูชิงครับ ตัวประกอบครับ แล้วก็เป็น หมาหงจุ้นนะครับผม มาแล้วครับ ปั๊บ ถังซานแล้วก็ ผู้ติดตามครับผม ถังซานแล้วก็ผู้ติดตามอีกแล้วนะครับ ปึ๊บ หลงหลงครับผม โหนี่ผมแทบจะไม่ได้การ์ดของหลงหลงเลยนะ ที่มันเป็นแบบว่าการ์ดแรๆอะ มาครับ เอ้า ผู้ติดตามกับน้องเมียนะครับ เมียน้องนะ ลูกเมียนะครับ ไม่ใช่ เมียของพี่ถังซานเรานะครับ แล้วก็ผอ.โรงเรียนนะครับ มาดูการ์ดเราใกล้หมดแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะแบบว่าไปเร็วๆเลย ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ นะครับผม ปั๊บ SR นะครับผม ปกติก็ SR นั่นแหละนะครับ เฮ้ย เอาว่ะ มาแล้ว มาแล้ว1ใบนะครับ จากที่ดูแล้วนี่ ผมว่ามันค่อนข้างจะใช่เลยนะ ที่ผมเจอแบบนี้บ่อยๆนี่ผมว่าน่าจะใช่นะครับ ก็คือก๊าซ อะไรนะ SHR นะครับ นี่เป็น หัวหน้าโจรสลัดด้วยนะ นี่สวยเปล่า สวยนะครับ แต่น่าเสียดาย การ์ด MVP นี่ คงจะไม่ใช่การ์ด SHR ของเราแล้วนะครับ เพราะว่าการ์ดที่ใช่ก็คือ แน่นอนครับผม <laughs> ไม่ต้องพูดเนาะ ถังซานครับ SR ธรรมดา ขอเริ่มแห้ง ขอเริ่มแห้ง คุยเยอะไปหน่อย โม้เก่งก็อย่างนี้เลยครับ ตัวประกอบ ตัวประกอบ บวกถังซานเข้าไปแม่ง โอเคครับผม สองซองสุดท้ายครับ มา เรียกได้ว่าคุ้มหรือเปล่านั้นก็ต้องมาดูทีหลังแล้วกันนะครับ อีกหนึ่งคนนะครับ SR เอาละครับ ซองสุดท้ายของเราก็ออกจากซองมาเรียบร้อยนะครับผม จากที่ดูก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ หมดแล้วนะครับ แล้ว สำหรับที่เราได้ในวันนี้นะ รู้กันเลยดีกว่านะครับผม นี่คือการ์ด SR ที่เราได้ทั้งหมดนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แล้วผู้ชม แล้วก็การ์ด SSR ที่เราได้ในวันนี้นะครับผมก็มีอยู่ 2ใบเองเหรอ อ๋อ นี่โรงเรียน อันนี้อาจารย์นะครับ นี่ 2ใบนะครับผม เป็นการ์ด SSR นะ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า MVP ของผมมีตั้ง2ใบนะ นี่นะครับ เป็นไง สวยเปล่า สวยเปล่า โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเราเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายนะครับ อาจจะไม่มีการสุ่มการ์ดแล้วนะ เดี๋ยวหาคลิปอื่นลงแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่